อีกไม่กี่นาทีนะคะ เราจะได้พบกับโฉมหน้านักแสดงซีรีส์รีเมคสุดร้อนแรงแห่งปี The Doll Mansion คฤหาสน์ตุ๊กตา 2025 ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เร
เล เล
พินพาเพ เปเถอะคุณนะตะกร้ารออยู่ค่ะ
พินมากับสตรอเบอรี่ฟรีได้
มันจึ้ง มันอึ้ง มันปึ้ง มันจิต มันใจ มันใด มันเอยมันอร่อยมาก พินต้องไปละค่ะ เพราะว่ามีงานต่อมีธุระต่อนิดนึง แล้วเจอกันคืนนี้ บ๊ายบาย
รถติดไม่ขยับเลยว่ะพินพี่ว่า ไปไม่ทันแน่เลยว่ะ
พี่ฝนพินว่าเราต้องใช้แผนสอง
เรามาทวน blocking กันอีกทีหนึ่ง staff จะให้เราไปยืนที่
หน้าประตูเข้างาน จากนั้นเดินตามพรมแดงลงบันไดไปยืนจุดที่มีเทปเขียว แล้วก็อย่าลืม ยิ้มตกคนดู
พี่ไปส่งน้องหมูหน่อยที่นี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะ
โอ้ พี่ก็อยากไปอยู่อ่ะ แต่พี่ไม่รู้ทางอ่ะ
เดี๋ยวหนูขับเอง เหมา300เลยพี่ พี่ช่วยกันนะ
เออ ก็ได้ก็ได้มามา
ก่อนแน่ๆนะพี่
The Doll Mansion คฤหาสน์ตุ๊กตา 2025 ค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่แค่คนดูที่กำลังลุ้นว่าใครจะมารับบทอะไรในเวอร์ชันนี้ แต่ว่าทีมนักแสดงนำของเราก็ยังไม่รู้มาก่อน ดังนั้นทุกคนจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอต้อนรับผู้ที่จะมารับบทพระเอกของเราค่ะ นักแสดงชายยอดเยี่ยมน้องเอื้อ และสองนักแสดงสาวที่ต้องร้องว้าว และถึงเวลาที่เราจะเผยโฉมหน้านักแสดงตัว secret ตัวแรกของพวกเราแล้วนะคะ มาช่วยกันนับถอยหลังวินาทีประวัติศาสตร์กันนะคะ 5 4 3 2 1 เปิดหน้ากากเลยค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเร
อืม
น้องเรย์นักแสดงสาวดาวรุ่งแห่งยุค และน้องพรินอินฟลูเอนเซอร์สุดฮอตกับงานแสดงครั้งแรกของเธอเลยล่ะค่ะ
ไม่ได้อะมันติดกำไล มันเต็มเลย แกะอยู่ แกะออกนี่ไงนิ่งสิ
แกะเร็วๆคนเต็มเลย
แกะแล้วหรือไม่ต้องแกะเลยดีไหมตัวติดกันไปอย่างนี้แหละ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างความสนุกที่เราจะได้เห็นกันในคฤหาสน์ตุ๊กตา 2025 นะครับ และพบกันเร็วๆนี้ทาง WeTV เท่านั้นนะครับ
บนเวทีเหรอคะ โอ้พินกับเลไม่ได้เกลียดกันเลยค่ะ แล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่แบบตัวกระเปียกเท่าเนี้ยเป็นแบบสิบสิบโอ้ยสิบสิบปี10กว่าปีแล้วมั้ง แล้วก็อย่าลืมติดตามพินช่องจริง พินพาเพ เปเถอะคุณนะตะกร้ารออยู่ค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหลพี่ฝน เออ ว่าจะโทรหาอยู่พอดีเลย นี่พี่ส่งแม่แล้วก็แพตตี้ขึ้นรถตู้ไปยังคะ
เออส่งแล้ว ทันรถรอบสุดท้ายพอดี น่าจะถึงจันทร์ก็น่าจะเกือบเกือบตี 5แหละ
Thank you นะพี่สาว ขอบคุณมาก จุ๊บจุ๊บ
เออไอพินพี่จะโทรมาบอกแกว่าพรุ่งเนี้ยมีคิวเวิร์กช็อปตอนเช้านะ พอดีผู้กำกับเขาขอคิวเพิ่มมา
แสดงว่า พรุ่งนี้ต้องเจอเยงนั่นอีกสินะ นี่ แฟน ได้ดูแบบบ้านให้เจยัง
แฟงขอโทษนะเจ้ ช่วงนี้แฟงวุ่นๆเรื่องหาที่ฝึกงานอ่ะ ยังไม่มีเวลาว่างเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ย แต่แฟงไม่ได้ลืมจริงๆนะเจ้ มาเดี๋ยวแฟงช่วยดูเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจจัดการเอง
แล้วเจ้อ่ะ ข้าวเจ้ก็ยังไม่ได้กิน นี่สายฝนอุตส่าห์ซื้อมาฝากนะเนี่ย
วันนี้เจ อยากลีน ลดน้ำหนัก
สู้ๆนะเจ้ โอ้ยพี่มันเจ้นะมันสุดยอดจริงอ่ะ
เหม็นเหงื่อ ไปอาบน้ำไป ไปเลย
โอเค สู้ๆนะเจ้
ไป ไป
เอ้ยเดี๋ยวไอพินแกเดินเข้าไปก่อนเลย พี่ตอบเมลแป๊บนึงว่ะ
จะว่าไปพี่ฝนเหมือนพาลูกมาเข้าโรงเรียนเหมือนกันนะเนี่ย คุณแม่
<laughs> พี่ลูกแม่ตั้งใจเรียนนะลูกนะอย่าให้มันเสียข้าวสุกล่ะ ไปจ้า
ครับ
เดินดีๆ
เจอกัน
เออ
สวยแล้ว สวยเหมือนเดิมแหละ แล้วก็สั่นเหมือนเดิมด้วย
ทำไม พี่จะหักคะแนนฝนแล้วไงฮะ อย่าลืมนะว่าพี่ไม่ได้เป็นเจ้านายฝนแล้วอะ
ครูคะ
อ้าว
สวัสดีค่ะคุณมังคุด สวัสดีค่ะวันใหม่นะคะ อันนี้เป็นของฝากมาจากคุณเดือนค่ะ
อุ๊ยตายฝากขอบคุณเขาด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยเอาอย่างนี้ฝากถามด้วยว่าถ้าคุณเดือนว่างเมื่อไหร่มาทานข้าวกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวใหม่ถามให้นะคะ
เอ้ย รู้ได้ยังไงว่าครูอยากได้พอดีเลยอ่ะ
รีเสิร์ชมา
แหมใส่ใจ
ขอบคุณวันนี้ฝากด้วยนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะครูมังคุด อันนี้เป็นของฝากเล็กน้อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากน้องพรินเนี่ยนะคะ น้องพรินนะคะ
เอาค่ะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวครูเข้าแล้วสายแล้ว
ค่ะ เจอกันนะคะครู
ค่ะ
ฝนนี่ก็สนิทกับครูมังคุดเหรอ
ก็ สนิทพี่ ทำไมอ่ะ ฝนจะสนิทกับครูมังคุดไม่ได้หรอ พี่คิดว่าพี่สนิทคนเดียวได้กันดิ
ถ้าฝนสนิทกับครูมังคุดจริงเนี่ยน่าจะรู้นะ ครูเขาไม่ชอบผลไม้
เออนี่ เรื่องเมื่อวานอะ แกยังโกรธเราอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้โกรธ แค่ไม่ชอบให้มีอะไรผิดพลาดอะ
ฮัลโหล สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พวกเธอรู้ใช่ไหมว่าทำไมครูถึงต้องเปิดคลาสใหม่ให้พวกเธอ
เอาล่ะ ตอนนี้ครูมีเอ็กซ์ไซส์ให้พวกหนูสองคนได้ลองกัน เขาเรียกว่า Mirror Acting เราทั้งสองคนจะต้อง Copy ท่าของกันและกัน เพื่อที่จะศึกษาจังหวะการแสดงของกันและกัน ผลัดกันนำผลัดกันตามผลัดกันตามผลัดกันนำเข้าใจนะคะ ถ้าเข้าใจนะ หลับตาลูก หายใจเข้าออกมีสมาธิ เมื่อพร้อม เริ่ม
ตามไม่ทันแล้วกันนะ
เร มีสมาธิหน่อยลูก เร เธอเป็นคนนำบ้าง ลินก็อาจจะยังไม่เข้าใจเอ็กซ์ไซส์อะไรสักเท่าไหร่ อย่าลืมมีสมาธิ
เข้าใจ
เอาใหม่ หลับตา หายใจเข้าออก มีสมาธิอยู่กับตัวเอง พร้อม เริ่ม ละเอียดกันดีๆลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยใจเย็นให้มันเหมือนมีเชือกตรงกลาง ให้มันเหมือนกับมีเส้นหนึ่งเส้น ดึงเราสองคนเอาไว้ลูกใช่ใช่ใช่ ใช่เอาสิลูกค่อยๆมองตากันสื่อ ภาษาตาสื่อตาให้ได้เออ
ขอโทษ โอเคไหมอ่ะ จะติดเล่นอีกนานไหมอะ
เขาไม่ได้เรียกว่าติดเล่นแบบนี้เขาเรียกว่าอุบัติเหตุต่างหาก
พอเลย พอทั้งคู่เลย ไม่มีสมาธิอะไรกันเลย ถ้าเธอทั้งคู่ยังเป็นแบบนี้นะ ก็พอวันนี้
ครูคะแต่
ครูมังคุดโทรมาคุยกับแม่แล้ว เรย์มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก ตั้งใจเวิร์กช็อปนะลูก แม่เชื่อว่าเรย์ทำได้
ขอโทษนะคะ มีผ้าอนามัยไหมคะ ขอบคุณนะคะ พี่คะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมาคืนให้แล้วกัน
เมื่อกี้เรายังคุยกันดีๆอยู่เลย
ถ้ารู้ว่าเป็นเธอคงไม่คุยด้วย
หรอ ขนาดนั้นเลย หยิ่งจริงเลยนะคุณนะ เออนี่ วันนี้ฉันติดเล่นไปหน่อยอ่ะ เดี๋ยวจะตั้งใจมากกว่านี้นะ
ถ้าเธออยากชิลก็ชิลไป แต่ขออย่างเดียว อย่าทำให้ฉันดูแย่ไปด้วย
โหยใครกันแน่ที่ชิลเช้าก็ไปเล่นพิลาทิสส่วนตอนบ่ายนะก็กินบรันช์ อ่ะ หายไปไหนแล้ว
ใครอะ
ฮัลโหล ดวงจันทร์และดวงดาว ฉันเฝ้าดูพวกเธอสองคน ตีกันมานานแล้ว ฉันนี่ปวดหัวชะมัดเลย อยากให้เธอสองคน สนิทกัน จนเหมือนคนคนเดียวกันเลยอะ
หรือว่ามีใครแอบตั้งกล้องถ่ายคอนเทนต์แกล้งเราหรือเปล่า
อะไรอ่ะ นี่ แกกลัวเหรอ
เปล่า ฉันแค่คิดว่า นี่อาจจะเป็น session ของครูมังคุดอะ
เอาล่ะเอาล่ะ เรามาเริ่มหลักสูตรเร่งรัดกันเลยดีกว่า เธอสองคนช่วยจูงมือข้ามมาสู่วงล้อมพิเศษที่ฉันเตรียมไว้หน่อยสิ มาเถอะนะ ไม่ต้องกลัวหรอก มาเถอะนะ ทีนี้พวกเธอก็ สบตากัน จากนั้น ประสานมือเข้าหากัน จากนั้นคิดถึงเรื่องที่ทั้งคู่ได้แบกรับเอาไว้ แล้วสื่อสารผ่านกัน โอมจิตใจที่แตกแยกกัน จงรวมกันเป็นหนึ่ง เธอคือฉัน ฉันคือเธอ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  จากนี้ไป พวกเธอ จะมีกันและกัน
ฉันจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืน